สวัสดีครับ หลวงพระบาง แค่เอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาหลายคนก็คงนึกถึงภาพเมืองที่สวยงาม สงบ และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ที่นี่คือเมืองมรดกโลกที่ยูเนสโกรับรอง เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างศิลปะ ธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ใครได้มาเยือนก็ต้องตกหลุมรักครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เมืองเล็ก ๆ แห่งนี้ มันมีแรงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้ขนาดนี้ เอาละครับ วันนี้เราจะออกเดินทางไปค้นหาคำตอบ และสัมผัสจิตวิญญาณของหลวงพระบางไปพร้อม ๆ กัน การเดินทางของเราในวันนี้จะเริ่มกันตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ เพื่อไปสัมผัสกับหนึ่งในภาพจำที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมืองนี้ นั่นก็คือวิถีแห่งศรัทธาที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน
ลองนึกภาพตามนะครับ ในทุกๆเช้าจะมีภาพขบวนพระสงฆ์หลายร้อยรูป ครองจีวรสีเหลืองอร่าม เดินเรียงแถวกันอย่างสงบนิ่งเพื่อรับบิณฑบาตข้าวเหนียว นี่แหละครับ คือเอกลักษณ์ที่สะท้อนศรัทธาและวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้ดีที่สุด เป็นภาพที่งดงามแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาจริงๆ
ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ย ก็มีข้อปฏิบัติง่ายๆ ที่เราควรทำด้วยความเคารพนะครับ อย่างแรกเลยคือแต่งกายให้สุภาพมิดชิดหน่อย แล้วก็พยายามรักษาระยะห่าง ไม่ไปยืนขวางทางเดินของพระสงฆ์นะครับ ที่สำคัญเลยคือเวลาถ่ายรูปเนี่ยห้ามใช้แฟลชเด็ดขาด และสุดท้ายก็คือทำทุกอย่างด้วยความสงบและสำรวมครับ เอาละครับ พอฟ้าเริ่มสว่าง เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจมรดกอันยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองกันบ้างครับ นั่นก็คือร่องรอยของอดีตอาณาจักรล้านช้างนั่นเองครับ
มาถึงหลวงพระบางแล้ว ที่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ วัดเชียงทองครับ ที่นี่ได้รับการยกย่องเป็นเหมือนกับอัญมณีแห่งศิลปะล้านช้างเลยทีเดียว สถาปัตยกรรมของที่นี่โดดเด่นมาก โดยเฉพาะหลังคาโบสถ์ที่แอ่นโค้งซ้อนกันเป็นชั้นๆ ลาดต่ำลงมาเกือบจรดพื้นดิน เป็นเอกลักษณ์ที่งดงามและหาชมที่ไหนไม่ได้จริงๆ
จากวัดหลวงเราขยับมาที่อีกหนึ่งสถานที่สำคัญครับ ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการปกครองมาก่อน นั่นก็คืออดีตพระราชวังหลวง หรือที่เรียกกันว่าหอคำ ในอดีตเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์ลาวองค์สุดท้ายเลยนะครับ ก่อนที่ภายหลังจะเปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ซึ่งเก็บรวบรวมเรื่องราวและก็สมบัติล้ำค่าต่างๆ ของราชวงศ์เอาไว้
สองสถานที่นี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาพสะท้อนประวัติศาสตร์ของหลวงพระบางสองยุคได้ชัดเจนมากเลยครับ ในฝั่งของวัดเชียงทอง เราจะเห็นศิลปะแบบล้านช้างแท้ๆ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนมาตั้งแต่โบราณ แต่อีกด้านหนึ่งที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เราจะได้เห็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานศิลปะล้านช้าง เข้ากับศิลปะแบบฝรั่งเศส ซึ่งสะท้อนประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ในยุคหลังที่ได้รับอิทธิพลจากยุคอาณานิคมครับ
โอเค ออกจากเรื่องราวประวัติศาสตร์ในตัวเมืองกันสักพักนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่โอบล้อมเมืองหลวงพระบางเอาไว้กันบ้าง
75 เมตร เห็นตัวเลขนี้แล้วนึกถึงอะไรกันครับ นี่คือคำใบ้ถึงความยิ่งใหญ่ของหนึ่งในทิวทัศน์ธรรมชาติที่ต้องบอกว่าสวยจนแทบลืมหายใจเลยทีเดียว เฉลยก็คือ นี่คือความสูงโดยรวมของน้ำตกตาดกวางสีครับ ที่นี่เป็นน้ำตกหินปูนที่สวยที่สุดในหลวงพระบางเลยก็ว่าได้นะฮะ สายน้ำสีฟ้าอมเขียวมรกตที่ไหลลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ ผ่านป่าเขียวขจี มันสวยงามมาก แล้วก็เกิดเป็นแอ่งน้ำตามธรรมชาติที่เราสามารถลงไปว่ายน้ำเล่นได้ด้วย บรรยากาศนี่เหมือนสวรรค์กลางป่าเลยครับ พอบ่ายคล้อยเราจะกลับเข้าเมืองกันอีกรอบครับ คราวนี้เราจะไปดื่มด่ำกับสีสัน และชีพจรของชีวิตผู้คนในหลวงพระบาง ทางวัฒนธรรม และที่สำคัญเลยคือเรื่องอาหารการกิน
มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าจริงมากๆเลย เขาบอกว่าถ้าอยากเห็นชีวิตของชนชาติใดต้องไปตลาด ซึ่งที่หลวงพระบางนี่ใช่เลยครับ เพราะว่าตลาดนี้แหละ คือจุดที่เราจะได้สัมผัสจังหวะชีวิตจริง ๆ ของผู้คนที่นี่
คือที่หลวงพระบางเนี่ยเขามีตลาดเด็ดๆ 2 แบบ 2 เวลาเลยนะฮะ ตอนเช้าก็จะมีตลาดเช้า ให้เราได้ไปเห็นวิถีชีวิต slow life จริง ๆ มีของสดของป่า อาหารพื้นเมืองขายเต็มไปหมด แต่พอตกกลางคืนปุ๊บ ถนนสายหลักก็จะกลายร่างเป็นตลาดมืด หรือถนนคนเดิน ที่คึกคักไปด้วยของกินเล่น สินค้าหัตถกรรมสวยๆ ให้เราได้เดินช็อปกันเพลินๆเลย
มาถึงเรื่องของกินกันบ้าง โอ้โห อันนี้ห้ามพลาดเลย การมาเยือนหลวงพระบางจะสมบูรณ์ไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้ลองอาหารท้องถิ่นครับ มีตั้งแต่ไส้อั่วสมุนไพรหอมๆ แจ่วมะเขือที่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมาก แล้วก็มีของกินเล่นหากินยากอย่างไข่แผ่น หรือสาหร่ายแม่น้ำโขงทอดกรอบ แต่เมนูที่ต้องลองจริงๆ เลยก็คือข้าวซอยสูตรหลวงพระบางครับ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนเลย
และเพื่อปิดท้ายการเดินทางของวันอย่างสมบูรณ์แบบ ยังมีการปีนขั้นที่สูงอีกนิดหน่อยรอเราอยู่ครับ บันได 328 ขั้นนี่แหละครับ ที่จะพาเราขึ้นไปสู่ยอดภูสี ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดใจกลางเมืองหลวงพระบาง บนยอดเขามีพระธาตุจอมสีทองอร่ามตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ และที่สำคัญคือตรงนี้เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมาก เราจะสามารถมองเห็นภาพของเมืองหลวงพระบางทั้งเมือง ที่ถูกโอบล้อมด้วยแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน เป็นภาพที่น่าประทับใจสุดๆ เลยครับ
ตั้งแต่รุ่งอรุณแห่งศรัทธามาจนถึงอาทิตย์อัสดงบนยอดเขา จะเห็นได้ว่าเสน่ห์ของหลวงพระบางมันเกิดจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวจริง ๆ ครับ ทั้งความเชื่อ ประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และชีวิตของผู้คน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวันแบบนี้ เราจะช่วยกันรักษามนต์เสน่ห์และจิตวิญญาณอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองมรดกโลกแห่งนี้ให้คงอยู่ต่อไปได้อย่างไร